สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้เอารถเก๋งน่าใช้นะครับ มาให้รับชมกันอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย TOYOTA VIOS นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว E รถปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้นะครับ สวยมากๆครับ สีเทา silver เดิมโรงงานนะครับ เลขไมล์ประมาณ แปดหมื่น โลนะครับ ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นิดๆนะครับนะ แปดพัน นิดๆอ่านะครับ แล้วก็ที่ผ่อน แปดพัน นิดๆนะครับ นี่คือไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับพี่ๆ แต่ถ้าพี่ๆอยากผ่อนถูกลง ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน ก็อาจต้องใช้เงินดาวน์เพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ แต่คันนี้คือไม่ต้องใช้เงินดาวน์ก็ออกได้นะครับ แต่ถ้าอยากผ่อนถูกลงอย่างที่บอกไปก็คือใช้เงินดาวน์นะครับ ส่วนสภาพตัวรถเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวผมพาไปรับชมนะครับ เริ่มกันที่ล้อนะครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานอลลอยนะครับ ขอบ สิบห้า ลายกงจักรสวยๆเลย เป็นสีเทาเดียวกับตัวรถเลยนะครับ นี่ สภาพสวยๆยางนะครับ ดอกหนาๆ นี่นะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยครับสำหรับตัวยางนะ แต่ถ้าพี่ๆอยากได้ยางใหม่ ให้ทางร้านเราเปลี่ยนให้ ขอมา มีเหรอ จะไม่จัดให้นะครับ เรื่องเล็กน้อยนะครับ คุยกันได้นะ ส่วนด้านหน้าโคมไฟหน้านะครับ โคมไฟเดิมโรงงาน โคมไฟแท้นะครับ หลอดฮาโลเจน reflector นะครับ นี่ด้านหน้ากระจังหน้าเป็นสีดำ piano black นะครับ ไม่ใช่สีดำด้านนะ พอเป็นสีดำ piano black แล้วมันดูเงาสวยงามนะครับพี่ๆ นี่โลโก้สีโครเมียม ส่วนเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์สภาพสวยๆ แห้งๆ เนียนๆนะครับ Duo วี วี ที ไอ นะครับ นี่สติ๊กเกอร์มอกตรงหัวนงหัวน็อตดูครับ เม็ดอาร์คต่างๆ น็อตฝากระโปรงเดิมโรงงานไม่มีการแกะกันถอดใดๆทั้งสิ้น แผ่นกันความรงความร้อนทุกอย่างอยู่ครบ สติ๊กเกอร์คำเตือนใต้ฝากระโปรงเดิมโรงงาน นี่ครับดูหัวน็อตนะครับพี่ๆสังเกตนะ นี่คือน็อตเดิมโรงงานซอกในก็เดิมทุกอย่างนะครับ รถสวยแน่นอนผมกล้าการันตีกล้ารับประกันให้เลยนะครับ ที่ร้านเราขายแต่รถสวยนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ นี่เลยให้ดูเต็มเต็มคันสำหรับด้านหน้า เป็นอีกโฉมหนึ่งที่บอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ทั้งประหยัดทั้งอึดทั้งทนและอะไหล่หาง่ายครับ โตโยต้าอะไหล่ถูกด้วยนะครับ และปัญหาจุกจิกแทบจะไม่มีนะสำหรับ Vios ลองดูได้ครับวิ่งกันทั่วเมืองไทยเลยนะ Vios เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ยอดนิยมนะครับ เพราะว่ามันใช้งานเงิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ครับพี่ๆ มันจะอีโคคาร์ก็ไม่ใช่นะครับนะ ดังนั้นมันอยู่ในกึ่งๆกลางๆ เป็นรถที่น่าใช้ เป็นรถที่เหมาะสำหรับเป็นรถคันแรกของครอบครัวก็ว่าได้นะครับ ถ้าใครอยากได้รถเก๋งเป็นรถคันแรกของครอบครัว แนะนำครับ Vios ไม่ก็อีกรุ่นหนึ่ง Altis นะครับ อ่า Altis ก็จะดูหนึบๆทึบๆกว่านี้หน่อย หล่อกว่านี้หน่อยนิดนึงนะครับ ก็แล้วแต่ชอบแล้วแต่งบประมาณนะครับ ก็ราคาก็อาจจะแพงกว่า Vios หน่อยหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้ราคาย่อมเยานะครับ นี่ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง สีด้านข้างสวยเสมอกันทั่วทั้งคันนะครับ ไม่มีด่างไม่มีสีตัดกันแน่นอนนะครับพี่ๆส่วนภายในนะครับ ภายในนี่สวยมากๆนะครับ มัน ตกแต่งด้วยสีน้ำตาล นี่ครับ สีน้ำตาลตรงนี้นะครับ คอนโซลด้านหน้ากาบข้างประตูนะครับ ตกแต่งด้วยสีน้ำตาล เครื่องเล่นเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้ตามปกตินะครับสำหรับเลขไมล์เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูเลย นี่ครับ เครื่องนิ่งๆ เนียนๆ เงียบๆนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ ไมล์แปดหมื่นโลนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ มี shift up shift down เอาไว้ขึ้นเขาลงเขาได้ด้วยนะครับ แอร์ก็เป็นแบบ manual นะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนผมกล้ารับประกัน แล้วก็ตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ ตรงกลางตัดด้วยเป็นผ้าลายกราฟิกแบบนี้ครับ สีส้ม โคตรสวยนะครับ เป็นภายในสีดำนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับตัวรถคันนี้นะครับ แล้วก็มี traction control กันออกตัวลื่นไถลพวกนี้มีสามารถเปิดไว้ได้มีประโยชน์นะครับพี่ๆนะ เวลาฝนตกถนนลื่นเปิดไว้เถอะครับ มันช่วยได้เยอะเลยนะครับ มันใช้งานได้จริงนะครับ ลองไปดูหาคลิปรีวิวของพวก traction control ดูได้นะครับพี่ๆนะ ส่วนเบาะด้านหลังเป็นไงกันบ้าง นี่ครับ เบาะด้านหลังก็นั่งสบายครับ รถเก๋งสี่ประตูนะครับทรงซีดานแบบนี้ Vios นะครับ นั่งได้เลยเอาตรงๆนะครอบครัวเนี้ยห้าคนเนี่ย ยังไงไปกันได้สบายๆนะครับสำหรับ Vios นะ นี่เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ทั้งคันนะครับ ส่วนด้านหลังโคมไฟตรงโคมไฟท้ายทุกอย่างสวยงาม ไม่มีการแตกลายงาม ไม่มีน้ำเข้า ถ้าน้ำเข้าเราต้องเห็นไอน้ำแล้วแน่นอน เพราะว่ารถมันเพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่นี้เองครับพี่ๆนะ นี่เลยผมให้ดูเลยตัว E โลโก้นะครับป้ายทะเบียน อ่า เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องแก้ไขนะครับป้ายทะเบียน สามกสเจ็ดห้า แก้ไขตรงไหน สีมันจางครับ เดี๋ยวทางร้านเราจัดการให้ใหม่หมด ไปขอกับขนส่งใหม่ เป็นป้ายทะเบียนที่สีชัดๆ เจนๆ แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วง แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลัง มีมาให้สองจุดนะครับ นี่คือสภาพรอบคัน นี่คือสภาพ Vios คันนี้นะครับ บอกเลยว่าสวยคุ้มค่าแน่นอนในราคาย่อมเยานะครับ ก็ยังไงก็ฝาก Vios คันนี้ไว้อีกหนึ่งคันนะครับ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งใช้งานที่เน้นใช้งานทุกวัน เน้นประหยัด เน้นอึดทนทานนะครับ ผมแนะนำนะครับ ไม่ Vios ก็ Altis นะครับ ทั้งที่ร้านเรามีทั้งคู่ จะ Vios หรือ Altis ที่ร้านเราก็มีนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ คลิปนี้เป็น Vios นะครับ คลิปหน้าเป็นคันไหน ฝากกดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นคลิปรีวิวเรียวๆแบบนี้ถ้าใครชอบ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ผมด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ